สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะกับออนและนาโนโอเค ห่างหายกันไปนานมากๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอของ Nano Print นะคะ ก็วันนี้นะออนไม่ได้มาทำงาน DIY แต่อย่างใดเนาะแต่ว่าออนจะมาขออนุญาตเปิดถุงนะคะ มันเป็นถุงเซ็ตระบายสีนะคะ พร้อมใช้ของ Nano Print เลยนะคะ ก็ ขอเล่านิดนึงแล้วกันเนาะว่าสืบเนื่องด้วยช่วงนี้เป็นสถานการณ์ของโควิด -19 นะคะ ก็ผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยก็เป็นก็ได้ทำงานแบบ work from home เนาะรวมไปถึงน้องๆ หนูๆนะคะ ที่ยังต้องหยุดโรงเรียนแล้วก็จะเปิดอีกทีเนี่ยช่วง 1 กรกฎาเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ทักมาถามเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับชุดเซต DIY ว่าน้องออนมีการจัดเซตระบายสีหรือว่าจัดเซตทำงาน paint ให้น้องๆ หนูๆ บ้างไหมมีหรือเปล่านะคะ จะได้ซื้อไปแล้วจบทีเดียวเนาะก็ออนก็ปกติแล้วออนก็จะแนะนำชุดนี้แหละ แต่ว่าออนก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา แกะถุงกันนะคะ แล้วก็ออนจะได้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ หรือว่าน้องๆหนูๆที่กำลังดูอยู่แล้วสนใจนะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ออนมีจัดจำหน่ายเนาะแล้ววันนี้ออนก็จะมาเปิดถุงดูกันว่าโอเค ในชุดนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ นั่นเองอ่ะโอเคค่ะ นี่ อันนี้นะถ้าสังเกตก็คือออนมีถุง 2 แบบนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะคะ คือออนพยายามหาถุงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกระเป๋านะคะ ใครสั่งไปเนี่ยก็อาจจะได้ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะคะ คือที่ออนใส่ถุงไว้ให้เนี่ยคือออนแค่มองว่าถ้าซื้อไปแล้วอ่ะแล้วมันยกได้ทีเดียวอ่ะมันน่าจะสะดวกกับเรามากกว่าเนาะหรือน้องๆหนูๆพกไปได้ คุณพ่อคุณแม่พกไปแล้วเอาไประบายสีกับลูกได้ เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่า เซตนี้นะคะมันจะเป็นเซตที่ออนขายอยู่ในราคา 360 บาทนะคะ 360 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะข้างในมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะนี่เลยอันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อเปล่านะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้า TK นะคะ TC ปกตินะคะที่เราสามารถใช้ paint ได้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าเนื้อไม่หนานะคะ ก็เวลาที่เราระบายไปเนี่ยใส่แล้วก็จะสบายเหมาะกับอากาศของเราเนาะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีเสื้อหนึ่งตัวนะคะ จานสีนะคือออนเอาไว้ให้มันแบบว่าให้น้องๆได้สามารถผสมสีได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจานสีค่ะ ต่อไป พู่กันนะคะ อันนี้ออนก็เลือกใช้พู่กันที่เป็นยี่ห้อดีเนาะก็จะได้ระบายง่ายนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานนะคะ อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือสีนั่นเอง ซึ่งสีนะคะที่ออนจะใส่มาเนาะ ออนจะใส่ไว้ทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ เป็นสี Nano Print นะคะ เป็นสี paint ผ้านะทุกคน สีของ Nano Print นะคะ เป็นสีที่เหมาะกับการ paint ผ้าระบายสีผ้านะ นี่เลย ก็คือจะเป็นขนาด 25 กรัมนะคะ ปกติแล้วออนขายแยกอยู่ที่ขวดละ 45 บาทนะคะ ตอนนี้ออนก็เลยจัดเป็นเซตไว้ให้แบบ 5 สีแบบนี้นะคะ ก็จะมีขาวดำนะคะ ขาวดำ แล้วก็แม่สี 3 สีนะคะ ก็คือแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินนั่นเองนะคะ นี่เลย เพื่อที่อะไรคะ อันนี้เนี่ยคือออนจัดไว้ ออนตั้งใจว่าอยากจะให้มันเป็นเหมือนการเรียนรู้ด้วยนะคะ คือเราทำงาน DIY เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะ มันฝึกการเรียนรู้ ฝึกจินตนาการ แล้วสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวน้องๆนะคะ รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่ออนมองว่ามันก็น่าสนใจแล้วมันก็สำคัญนั่นก็คือการฝึกการผสมสีนั่นเองค่ะ นี่นะก็คือออนก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมออนถึงจัดชุดนี้ไว้ให้ก็คือขาวดำแดงเหลืองน้ำเงินนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบเอ้ยน้องออนพี่ไม่ได้ซื้อแบบพี่ไม่อยาก <laughs> ใช้พี่ไม่อยากได้เสื้อออนมีให้เลือกนะคะออนมีเป็นกระเป๋าผ้าดิบให้เลือกนะคะ แต่ข้างในเหมือนกันนะอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะคะ นี่เลยเป็นกระเป๋าผ้าดิบแบบนี้ออนแกะให้ดูงี้นะคะ ก็จะเป็นสะพายข้างเนาะ ส่วนใหญ่แล้วผู้ปกครองหลายท่านก็จะซื้อชุดนี้ไปนะคะ เพราะว่า จบเลยทีเดียวไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะคะว่าสีของ Nano Print นะคะ สีสกรีน สี paint ผ้าของ Nano Print เนี่ยเป็นสีที่เหมาะกับการลงผ้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยหลังจากงาน paint เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องซักแล้วจะหลุดนะคะ เพียงแค่ว่าปล่อยให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็นำไปซักได้ปกติ นะคะ ก็ออนการันตีด้วยตัวของออนเองนะคะ เพราะว่าออนก็ใช้มาหลายปีแล้วแหละเนาะอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ แบบว่าเอามาเปิดให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะคะ ว่าด้านในเนี่ยเป็นอะไรนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าซื้ออยากจะต้องการสีอื่นเพิ่มไปน้องออนซื้อเพิ่มได้ออนพี่ไม่อยากได้สีอื่นแล้วพี่อยากได้5สีผสมกันได้ไหมสี
ก็ถ้า
Nano Print ผสมได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อสีอื่นนะคะ อย่างที่ออนแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเนอะว่าเราสามารถสอนน้องๆให้รู้จักการผสมสีได้ด้วยเซตนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตามในแฟนเพจก็ได้นะคะ ชื่อ Nano Print เลยนะคะ สามารถพิมพ์เข้าในช่อง Search ของ เจ้าตัว Facebook ได้เลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วออนจะเป็นคนตอบนั่นแหละก็ตัวออนเองนะคะ ก็ สอบถามได้ยังไม่ซื้อก็ได้นะออนไม่ซีเรียสค่ะ หรือใครที่ต้องการคำแนะนำคำมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะก็แนะนำจบแล้วออนก็จะเอาตัวอย่างงานนะคะ ที่ออนเคยทำนะคะ ให้ดูว่าโอเคสีมันใช้ได้จริงๆเนาะยกตัวอย่างแรกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรองเท้าที่ออนซื้อมาสีขาวนะ แล้วก็ออนใช้สีของ Nano Print นี่แหละ ในการระบายนะคะ ซึ่งเจ้าตัวสีพวกนี้นะคะ ก็คือเกิดจากการผสมนะคะ นี่ ผสมได้นะทุกคน อันนี้คือรองเท้านะคะ ซักไม่หลุดนะ แล้วก็ ต่อไปอันนี้เลย อันนี้แมสนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าของออนนะ อันนี้เป็นแมสที่ลูกค้าออนเนี่ยส่งมาให้นะคะ ก็เป็นสีของ Nano Print เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือออนใช้มาจะเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ก็น้องเขาทำมาให้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ซักยังไงก็ไม่หลุดนะคะ มาต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเสื้อ DIY ของออนเองนะ อันนี้ที่เคยทำคลิปไป อันนี้ก็ใส่แล้วซักแล้วไม่หลุดนะคะนี่ น่ารักใช่ไหม คืออีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแจ้งก็คือว่าสีของ Nano Print เนี่ย 25 กรัมเหมือนน้อยนะ เนี่ยขวดแค่นี้เองทุกคน แต่จริงๆแล้วใช้ได้เยอะมากนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นตัวขวดที่ออนใช้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเห็นนะเนี่ย ออนแกะมาใช้ประมาณสัก 2-3 เดือนได้แล้วค่ะ เพราะว่าเวลาทำคลิป DIY ก็จะใช้เจ้าขวดนี้นะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็อายุจริงๆของสี Nano Print เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนถึง 12 เดือนนะคะ ให้เก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง ฉะนั้นซื้อไปนะคะใช้ไม่หมดไม่ต้องกังวล เก็บไว้ใช้ในเวลาอื่นว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ
หวังได้
ได้ ใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังมองหากิจกรรมต่างๆทำหรือหาให้น้องๆหนูๆทำที่บ้านนะคะ ก็หวังว่า Nano Print เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในไอเดียเล็กๆนะคะในใจแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ออนจะจบเพียงเท่านี้แหละสำหรับใครก็ตามนะคะที่มีคำถามนะคะ ข้อสงสัยคำแนะนำข้อติชม ก็สามารถเม้นไว้ข้างใต้ได้นะคะ หรือว่า แจ้งมาได้เลยนะคะ ออนก็น้อมรับทุกๆความคิดเห็นเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ออนและนาโนโอเคเนี่ยก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ รักษาสุขภาพนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ